ค่ะ
ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พัฒนาทางพมนะคะ
อืม
วราวุฒิศิลปาชาก็ลงพื้นที่ภูเก็ตเปิดโครงการเสริมพลังชาวเลนำทัพผู้บริหารพมรวมส่งต่อความห่วงใยยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนค่ะ แรกวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะก็เป็นประธานเปิดโครงการพมเสริมพลังสร้างสุขที่ยั่งยืนให้กับพี่น้องชาติชาติพันธุ์ชาวเล่ค่ะโดยมีนายอนุกูลปีดแก้วค่ะปลัดกระทรวงคณะผู้บริหารกระทรวงพมและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ารวมพร้อมโดยนายสมาวิทย์สุพันธ์ไพรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายศิวัฒน์ระวังกุลนายอำเภอทะล่างรวมไปถึงผู้นำชุมชนและก็พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเล่ในพื้นที่ให้การต้อนรับค่ะโดยมีการลงพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตสองจุดก็คือชุมชนบ้านหินลูกเดียวและก็ชุมชนบ้านแหลมล่าที่ตำบลไม้ข้าวอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตซึ่งตรงนี้เขาบอกเป็นถิ่นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเล่ที่มีการสืบสานวิธีดังเดิมมีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์วัฒนธรรมความรู้ท้องถิ่นและการทรัพยากรทางทะเลกันค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ยังบอกเลยนะว่าทุกคนที่อาศัยอยู่บนพื้นดินไทยนี้ล้วนแล้วแต่เป็นประชากรคนไทยคนหนึ่งค่ะที่สมควรได้รับการดูแลจากกระทรวงพมและก็นอกจากนี้ค่ะวันที่ว่าไปนั่นแหละนะคะถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองวิถีของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลโดยได้นำความห่วงใยจากพี่น้องชาวพมมาพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อนำมามอบให้นะคะบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิตประจำวันและก็พร้อมกันนี้ก็ได้มีการเน้นย้ำถึงบทบาทของอาสาสมัครในพื้นที่และก็ขอบคุณอาสาสมัครในพื้นที่ที่ว่าได้ทำงานกันอย่างเสียสละค่ะดูแลพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลในทุกช่วงวัยค่ะ
อืม ใช่ค่ะพันปรื้อก็ตามค่ะภูเก็ตในฐานะเมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่ว่ามีประชากรหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลในจังหวัดก็ได้แก่อุรักลาโวยหมอแกลนและก็หมอแกนเนี่ยก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมแม้ว่าจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมแบบว่าเรื่องปัญหาที่อยู่แล้วก็การเข้าถึงการศึกษาและสวัสดิการโครงการนี้ละค่ะก็จะเป็นก้าวสำคัญในการเสริมพลังให้กับชาวเลสามารถดำรงชีวิตอย่างมั่นคงและก็มีศักดิ์ศรีพร้อมส่งต่อวัฒนธรรมของตัวเองเนี่ยให้เป็นสมบัติล้ำค่าคู่ไทยต่อไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
อืม
วันนี้พวกเรายกทีมกันมาที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อมาเฉลิมฉลองนะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลซึ่งมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกัน การที่พวกเราได้มีโอกาสมาสัมผัสกับชีวิตพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลนั้น สะท้อนให้เห็นครับว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ไม่ว่าท่านจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใด ถ้าท่านอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนี้ ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่พึงจะได้รับการดูแลจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เราจะดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเล และอนุรักษ์ให้วิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมของพี่น้องนั้นอยู่คู่กับแผ่นดินไทยตลอดไปตราบนานเท่านาน การดูแลตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่และคนพิการไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใดหรืออยู่ที่ใดของประเทศไทยนั้นคือภารกิจอันดับหนึ่งของพวกเราชาวกระทรวงพมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีครับ